สวัสดีครับ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว msx ที่ต่อเป็นรถ 3 ล้อนะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอามาติดตั้ง 3 ล้อเพื่อที่จะไปลากอินทผลัมนะครับ แล้วก็ลากปุ๋ยลาก ถังฉีดยานะครับ เข้าอยู่ในสวนนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถที่ใหม่มากนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ไมล์หน้ารถเนี่ยจะอยู่ที่ 9,273 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เลยเอามาติดตั้งเป็นรถ 3 ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถมีคลัตช์นะครับ จะเป็นรถมีคลัตช์ทำให้ตัวปั๊มเบรกเนี่ยด้านหลังมันเป็นดิสเบรกอยู่แล้ว เราก็แค่ถอดสายนะครับ แล้วก็มาจ้ำนะครับ เรามาดูบริเวณด้านหลังนะครับ ว่าเราติดตั้งยังไงไปแล้วบ้างนะครับ ตัวนี้สวิงอาร์มนะครับจะเป็นสวิงอาร์มของแท้มือสองนะครับ เราไปซื้อมาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ของเดิมเนี่ยเราจะถอดออกมาทั้งสวิงอาร์มทั้งล้อเลยนะครับ เพื่อวันหน้านะครับ จะขายรถเราก็ถอดใส่ของเดิมได้นะครับ ตัวนี้ชุดเพลาท้ายนะครับ เราก็เชื่อมและดามเรียบร้อยนะครับ ตัวโซ่และสเตอร์นะครับ ก็เป็นของใหม่นะครับ สเตอร์จะเป็น 40 ฟันครับ 428 ครับ ด้านหลังมีหูยึดบอลนะครับ ตัวนี้จะมีหูยึดบอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกนะครับ ก็ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวดึงโซ่อยู่2ฝั่งนะครับ เราก็ดึงให้เท่ากันนะครับ จะมีตัวดึงโซ่อยู่2ฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มีตัวดันโซ่เพิ่มเติมอีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันโซ่นะครับ แล้วก็ บริเวณตัวเพลาเนี่ยก็คือเพลามันจะ มีตัวเสื้อประคองทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้แกนเพลาใหญ่นะครับ อยู่ที่ 30 มิลนะครับ มีเสื้อประคองเพลาทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ได้เน้นเอามารับน้ำหนักนะครับ เราเอามาลากจูงนะครับ ส่วนสายเบรกนะครับ เราก็ต่อจากปั๊มเท้านะครับ สายเบรกเราต่อจากปั๊มเท้าเนี่ยโยงมานะครับ แล้วก็มาใส่ตัวปั๊มหลังนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ท่อไอเสียก็ อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ลากมาจากด้านล่าง แล้วก็มาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวยางนะครับจะเป็นยางขอบ8นะครับ เป็นยาง ATV ดอกบั้งนะครับ ก็จะเป็นยางไทยแล้วก็กระทะตัวหนานะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ สังเกตได้ว่ายางข้างหน้าเนี่ย จะเป็นยางที่เนื้อยางหนา แต่ว่าแตกลายงาเพราะว่าจอดนานนะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามนะครับ ก็สอบถามได้ที่เพจ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 083-062-6448 ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ